กับสวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ มากันแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่เจ็ดนะคะ อี พี ที่เผยแผ่บารมีหลวงปู่ศิลาเนาะเหมือนเดิมนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่ๆที่ให้การสนับสนุนนะคะ บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปเนาะแล้วก็สำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลนี่เลย สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้ที่ รูปภาพนี้นะคะ สแกน สแกน คิว อาร์ code ลายนี้นะคะ ลายนี้ หรือพี่ท่านใดที่สะดวกเป็น แอดด้วยเบอร์โทรนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเผยแผ่บารมีของหลวงปู่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเหรียญ เหรียญเศรษฐีอีสานนะคะ เหรียญเศรษฐีอีสาน เหรียญนี้นะคะ ออกที่พระธาตุพนมนะคะ ออกที่พระธาตุนะคะ หลวงปู่ศิลาเนี่ย เข้าเข้าปลุกเสกที่พระธาตุด้วยนะคะ ซึ่งพระธาตุเนี่ยใครที่ไม่มีใบอนุญาตที่เข้าไปร่วมพิธีนะคะ ก็จะไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ หนึ่งในผู้ที่มีสิทธิ์เข้าไปก็คือหลวงปู่ศิลานะคะ รายการนี้นะคะ เดี๋ยวเอส่องให้ชมกันสวยๆเลยนะคะ ส่องให้ชมกันชัดๆเลย เป็นเนื้ออัลปาก้า กว่าจะได้มาเพิ่มนะคะ หายากแล้วนะคะ หายากแล้ว ด้านหน้านี่ก็จะเป็นพระธาตุนะคะ เป็นรูปพระธาตุเลย ส่วนข้างหลังเนี่ย อ่า นี่นะคะ เลขรันนัมเบอร์เขาจะอยู่ตรงนี้ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมเอ่ย เขาจะสะท้อนถุงนะคะ สะท้อนถุง จะพยายามส่องให้ชัดนะคะ ที่แสงสะท้อนนี่คือมันยังอยู่ในซีนเดิมเนาะ อยู่ในซีนเดิมต้องขออภัยด้วยเอ๋ไม่แกะนะคะ จะได้ไม่ พระจะได้ไม่โดนมือ เศรษฐีอีสานนะคะ นี่เลย อยู่ในท่าอุปคุต พระอุปคุต เอามือไว้ในบาตรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนาคปกนะคะ มีนาคปกทั้งหมดเจ็ดตนนะคะ มีต่อโค้ดชัดเจนนะคะ ประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้า อ่า พระอุปคุต พระอุปคุต อ่า เอามือไว้ในบาตรเนี่ย เขาก็จะมีความหมายของเขานะคะ แสดงให้เห็นถึงการมี การมีผู้คุ้มครองแล้วก็เรียกแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะถ้าเราไปใช้ในเรื่องของการค้าการขายก็คือเรียกลูกค้าเข้ามาหาเรานั่นเองนะคะหรือใครที่ใช้ในในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะก็จะเรียกเงินเงินทองไหลมาเทมานะคะแล้วก็มีผู้ปกปักรักษานั่นก็คือเข้าง่ายออกยากนั่นเองเนาะอันนี้ก็ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ที่ได้ครอบครองเหรียญนี้นะคะว่าจะนำไปใช้ในในเรื่องในเรื่องใดเนาะ หรือใครที่เป็นนายนะคะเป็นหัวหน้างานต่างๆนานานะคะก็จะ เขาเรียกได้ว่าเป็นผู้คุ้มครองลูกน้องได้ดีนั่นเองนะคะเป็นผู้คุ้มครองลูกน้องลูกน้องก็จะรักนะคะลูกน้องรักลูกน้องก็จะ เหมือนเรามีความเป็นเมตตาเนาะลูกน้องเขาก็จะ ก็จะรักแล้วก็จะซื่อสัตย์กับเรานะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลชนิดใดก็ตามนะคะขึ้นอยู่กับความศรัทธาแล้วก็วิจารณญาณในการ ครอบครองของผู้ใช้ด้วยนะคะ รายการนี้ถือว่าสุดยอดนะคะอีกรายการหนึ่งเนาะที่หลวงปู่ได้ ปลุกเสกนะคะหลวงปู่ได้ปลุกเสกหลวงปู่บอกว่าปีหน้าเนี่ย ปีหกแปดเนี่ย เตรียมตัวกันให้ดีเลยนะคะ วัตถุมงคลของหลวงปู่แรงขึ้นมาอีกครั้งนะคะแต่ว่า พวกที่ศรัทธาเนาะพี่ๆที่ศรัทธาอยู่แล้วนะคะก็จะรู้ดีว่าพุทธคุณของหลวงปู่เนี่ย มันมันมีอยู่จริงหรือไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ศรัทธาด้วยตัวนะคะอย่าศรัทธาด้วยคำบอกเล่านะคะรายการนี้เนื้ออัลปาก้านะคะแบ่งแบ่งบูชาที่หกร้อยสามสิบบาทนะคะ แล้วก็รายการต่อไปยังอยู่ที่เหรียญ เศรษฐีอีสานนะคะชื่อก็ดีเนาะชื่อก็ดีรายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะเนื้อทองฝาบาท เก้าห้าหนึ่งหนึ่ง ถ้าดูไม่ผิดนะคะเลขรันนัมเบอร์เก้าห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อทองทิพย์นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ใครสนใจก็รีบแอดไลน์กันเข้ามานะคะ รายการต่อไป รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตาจินดามณีนะคะรายการนี้ออกที่วัดโพสีสะอาดนะคะเป็นงานวัดสร้างโดยตรงเลยนะคะรายการนี้เป็นงานวัดสร้างนะคะออกปีหกเจ็ดพระจิตพระปิดตาจินดามณีพระปิดตาเนี่ยเป็นเป็นพระที่ หลวงปู่เก่งในในในด้านการสร้างพระปิดตามากๆเลย นะคะพลอยนี้นะคะพลอยนี้เป็นสีม่วง นะคะสีม่วง ใครที่เกิดวันเสาร์นะคะสีม่วงแล้วก็พระปิดตานี่ เก่งในทุกๆด้านนะคะเก่งในทุกๆด้านเลยพระปิดตาจินดามณีจอจานตรงนี้ก็คือโค้ดจินดามณีนะคะเป็นโค้ดอ่าของรุ่นนะคะเป็นโค้ดของรุ่น กำลังพยายามส่องให้แจ่ม สองหนึ่งเจ็ดนะคะสองหนึ่งเจ็ด กฐินปีหกเจ็ดตอกสอศาลานะคะออกวัดโพสีสะอาดประกันแท้นะคะได้บูชาวัตถุมงคลแล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยนะคะเพราะว่าเงินที่ ไปบูชาวัตถุมงคลมาก็เข้าวัดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เอามาเผยแผ่บารมีต่อให้พี่ๆนะคะได้ร่วมบุญกันไปด้วยนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ปิดตาจินดามณีนะคะยังไม่แน่ใจว่าจะได้มาเพิ่มอีกหรือไม่นะคะ ตอนนี้เหลือสององค์สุดท้ายนะคะเหลือสององค์สุดท้ายแล้ว แล้วก็รายการต่อไปนะคะของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่นี้นะคะ นำพุทธคุณไปฝากญาติพี่น้องเราเนาะรายการนี้เป็นพระผงขุนแผนนะคะโอ้ยเปิดมากลิ่นหอมมากเลย พระผงขุนแผนนะคะศิลาพรหมมหามงคล รายการนี้ออกที่วัดสวนสงแกเปะเหมือนกันนะคะวัดโพสีสะอาด นะคะ สวยงามมาก เป็นงานหน้ากากนะคะ หน้ากากทองเนื้อออกสีน้ำตาลนะคะเนาะเนื้อออกสีน้ำตาล ประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โหพี่ ราย องค์ที่สอง โอ้เลขตัวเดียวสอสารา เลขโค้ดสองนะคะสอง โอ้โห รายการนี้ต้นๆเลยนะคะองค์ที่สองนะคะองค์ที่สอง ใครสนใจรีบเลยนะคะใครสนใจรีบเลยรายการนี้นะคะนี่เป็นเนื้อเนื้อน้ำตาลจินดามณีหน้ากากชนวนทองระฆังนะคะ รายการนี้เป็นองค์ที่สองรายการที่สอง นะคะนี่มีเลขกำกับไว้นะคะ ใครช้าอดนะคะใครช้าอดอ่ารายการนี้แบ่งไปที่สองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ สองร้อยสี่สิบบาทพระขุนแผนของหลวงปู่ศิลานี่ก็ ไม่แพ้ไม่แพ้กับพระปิดตาเลยนะคะหลวงปู่จะเก่ง ทั้งขุนแผนแล้วก็พระปิดตานะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการนะคะรายการนี้ รายการนี้เรามาดูกันว่าเลขนัมเบอร์ที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปดนะคะรายการนี้ยี่สิบแปด อ่า มาดูกันซิว่าเขาเขา อ่ามีใบรายการไว้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ มีเนื้อบอกในกล่องชัดเจนนะคะนี่เลย เนื้อเขียวมรกต หน้ากากทองแดงผิวไฟนะคะยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปด สีเขียวเหนียวซับด้วยนะคะยี่สิบแปดนะคะเลขยี่สิบแปดรายการนี้แบ่งที่สองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นสองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นปกติถ้าเลขเลขตัวเดียวเนี่ยเลขเลขตัวเดียวเนี่ยเขาก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะแต่ว่าของเอนะคะแบ่งให้ในราคาเดียวกันเลยนะคะไม่มีการอัพใดๆทั้งนั้นต้นทุนมาเท่าไหร่เท่ากันเนาะ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นเหรียญลายมือลายเท้าลอยมือลอยเท้าหลวงปู่ นี่เลยเหรียญลอยมือลอยเท้าหลวงปู่นะคะรุ่นรวยหยาดฟ้าข้างหลังเนี่ยจะเป็นยันรวยหยาดฟ้านะคะ ใครอยากรวย <laughs> รายการนี้โอ้โห เนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดง สวยงามมาก ดูความสวยงามของเหรียญนะคะรอยมือรอยเท้าหลวงปู่นะคะ เป็นเป็นรายการที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ต้องการมากนะคะตั้งแต่รุ่นอิติสุกโตมาแล้วเนาะเขาก็เลยมีการจัดสร้างรอยมือรอยเท้าหลวงปู่มาแล้วก็แถมยันรวยหยาดฟ้าไปให้ด้วยนะคะสองสามศูนย์สามนะคะเลขสองสามศูนย์สามเนื้อทองแดง ชัดเจนนะคะนี่คือยัน ประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ รายการนี้แบ่งที่ห้าร้อยบาทเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะคะเนื้อทองแดงผิวรุ้งห้าร้อยบาทเท่านั้น แล้วก็เอจะมีเนื้ออ่าอีกหนึ่งเนื้อนะคะ ใกล้จะหมดแล้วหาก็ยากนะคะนี่อีกหนึ่งเนื้อ รายการนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะคะเป็นเนื้อฝาบาท เลขเลขอะไร เรามาดูกันหนึ่งสามเจ็ดหกนะคะเลขหนึ่งสามเจ็ดหกเป็นเนื้อฝาบาท นะคะเป็นเนื้อฝาบาท รอยเท้าของหลวงปู่แล้วก็รอยมือของหลวงปู่ นะคะ รายการนี้แบ่งที่หกร้อยบาทเท่านั้น นะคะหกร้อยบาทเท่านั้น รายการต่อไปนะคะได้มาแล้วมีมาแบ่งแล้วนะคะมีพี่ๆกำลังตามหา นะคะเหรียญรวยล้านคำพรนะคะเป็นเหรียญคำพรเหรียญรวยล้าน อันรายการนี้นะคะหลวงปู่เนี่ยอธิษฐานจิตเดียวเลย นะคะเป็นรายการที่ จัดสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างโบสถ์นะคะสร้างโบสถ์มหาอุดนะคะสร้างโบสถ์มหาอุดนะคะรายการนี้ ขอให้โชคดีโหยพี่เหมาะกับ เป็นของขวัญของฝากในปีใหม่มากเลย ล้าน เฟื่องฟูนะคะ ขอให้โชคดีล้านแล้วก็เงินทองรุ่งเรืองเฟื่องฟู รวยนะคะ ยันรวย รวยล้านนะคะ รายการนี้ใครที่จะร่วมบุญนะคะ ใครที่จะร่วมบุญก็บูชาวัตถุมงคลนี้ไปได้เลยเนาะหกร้อยเก้าสิบบาท หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น อ่า วันนี้มีงานพุทธศิลป์มาให้ชมกันนะคะ งานพุทธศิลป์เป็นเหรียญไหว้ครู เป็นเหรียญไหว้ครูปีหกสี่นะคะ เป็นเหรียญไหว้ครูปีหกสี่ หกสี่นี้ก็เป็นปีลึกแล้วนะคะ ต้องต้องรีบเก็บกันเลยทีเดียว งานพุทธศิลป์หลวงปู่สร้างขึ้นมาได้สวยงามมาก อุ้ยขออภัยหลวงปู่ หลุดมือ มีไก่ด้วยนะคะ คุยเขี่ยหากิน เลขหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะคะ รายการนี้เอ๋มีเหรียญเดียวนะคะ มีเหรียญเดียว แบ่งบูชาที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามพันเก้าร้อย บาท ใครจะเป็นผู้มีบารมีนะคะ ได้ครองเหรียญนี้นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า เนาะ วันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลมา มานำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยยาวจนเกินไปเนาะ อ่า ใครที่จะบูชาวัตถุมงคลก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ไม่สะดวกไลน์นะคะ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอขออนุญาต ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครนะคะ แล้วก็อย่าลืมหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานกันด้วยนะคะ เอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ